จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่า เข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า
ครับคือตอนตอนแรกเลยนะครับ คือผมขับรถกลับมากลับบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่าปวดตรงหัวเข่าทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้ผมก็ทนอยู่ ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวด ทนไม่ไหว ก็ทาง ออกแฟนผมและลูกบอกว่าพ่อ ไปโรงพยาบาลเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไรแต่แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับ
ค่ะ อืม
ผมไปพบมาสามหมอนะครับ ทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรค ข้อข้อเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยานวด ครั้งหลังสุด ผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมาก
ค่ะ เพื่อนที่แนะนำนี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกัน ปวดเข่าเหมือนกันแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไงคะ
พวกก็เป็นเบาหวานนะ
อ๋อ เป็นเบาหวานค่ะ
เออเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กินตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็บอกปัจจุบันนี้เขาก็ก็สบายแล้ว
อืมคือ
เนี่ย
คือดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้ว ผมก็เลยมาเปิดเน็ต
ค่ะ
พอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บ อ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่า เออ ไม่มียาไม่มีสารเคมี
ค่ะ
ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลย ลักษณะการลุกการเดินของผม ไปไหนยังไงก็จะนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด
อืม คุณ
เนี่ยครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินห้างได้ได้แล้ว
อืมสบายใจแล้ว
สบายใจนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหา ตอนนี้รู้สึกปวดเข่าและเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ผมอยากจะเชิญชวนนะเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ
โปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ย มันได้กับตัวผมเอง แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู
ค่ะ
นะครับ มาลองดูได้เลย
ค่ะ
ก็ เจ็บเจ็บเข่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะ
ค่ะเจ็บจน จนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลำบาก
จากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะ
ตอน ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลย
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บสลับกันอะบางทีก็เจ็บ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
เจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลัง
อืม
ไปถึงไหล่อะไร
ค่ะ
ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ก็กินยาก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวม
คุณหมอว่ายังไงคะ
ค่ะ
อ๋อ คุณหมอให้ยาแก้
ก็ให้ใครยาคลายเส้นยาแก้ปวด
ค่ะ
ค่ะ
ก็แพ้ยาขาบวม
แพ้ยา ขาบวมตุยเลย
อืม โอ้
เวลานั่งรถ นั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะคะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลัง
ค่ะ
เจ็บมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็บจนแบบทรมานนะคะ
ค่ะ
ลูกชวนไปกินข้าวอย่างเงี้ยบอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะ
อืม
เวลาขึ้นขึ้นข้างบนนะคะต้องต้องมือต้อง
คอยพยุงจับเสาจับราวไว้
เสา แบบอ่า ใช่ค่ะต้องค่อยๆก้าวเทียก้าวเทียก้าวเวลาลงมาเสียงก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วมาเริ่มเอ่อสนใจตัวผลงาน
ผลงานของอาจารย์นะคะอาจารย์พิเชษฐ์ก็
ของ อาจารย์ได้ยังไงคะ ค่ะ
เจอที่รายการนะคะฟ้า
ดูทีวีอยู่เหรอคะ
ดูทีวีค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอืมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะคะ
ค่ะ
มีอาการ
งานวิจัยรับรอง
วิ งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาปรากฏว่าสามวันเอ้ยทำไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอยากสามวัน
สามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะ
สามวัน ข่าวค่ะ
อ๋อ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะสามวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้ว
คุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้ว
ดีมากเลยค่ะสุดยอดเลย
ดีมากเลยค่ะ
เรามาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมีส่วนที่ชี้อยู่เนี่ยทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมากนะกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับ มันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกตินะฮะ เมื่อมากกว่าปกติ ก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทำให้เกิดอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บ เจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลดสารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนาก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆ เราก็ให้อาสาสมัครใช้ จากนั้นเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับ แล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสามตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ